เป็ด นายมีไฟปะวะ
คนอย่างเราอ่ะ มีอยู่แล้ว
เฮ้ยกูมีวิธีว่ะ ไม่ติดว่ะ
กูคิดออกแล้ว กูสั่ง Lazada แป๊บ
สั่งอะไรวะ
Lazada มาส่งแล้วค่ะ
เฮ้ยมึงสั่งอะไรวะ
เปิดดูสิ
งดงาม